นี่นะครับก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับของต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับน้องช้างนะก็อยู่ใกล้ๆพ่อปู่ปาริจิตนะครับ
สอนได้ <laughs> สอนง่าย
นี่นะครับ
อ่า
นี่ครับ นี่นะครับ
โอ้นั่งนกพ่อปู่เลย นี่ อ้าว
นะครับ นี่นะครับอ่า
เห็นแล้วเนาะ
นี่นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเอาภาพก่อนนะคะเนาะนี่ค่ะ นี่เด้อนี่ค่ะโอ้สาธุสาธุโอ้ยไหว้พ่อปู่ โอ้ไหว้ปู่ด้วย โอ้นี่เขายกเท้าเห็นไหม
นี่นะครับ
อืม โอ้ยไหว้พ่อปู่โอ้กราบโอ้ โอ้
นี่นะครับ
โอ้นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย
น้องช้างนะครับน้องช้างได้กราบพ่อปู่นะครับนี่นะครับ
อืม
เออลูกสะพานจะ
เออเออเออ
ช้าง
ค่ะ ค่ะเนาะโอ้สาธุ ลูกสาวค่ะเนาะ
แล้วหนุ่มเบาไม่รอดเราหนุ่มเบา
ให้น้องหายเนาะ
อันนี้คือก่อนรอดเขาอธิษฐานแล้วนะครับผมมา
ให้น้องอยู่ดีสบายนะคะ
สาวปานจะรอดช้างต่อไปก็เป็นหนุ่มเบาครับ หนุ่มเบาสาวปาน
รอดแล้วดีนะครับผม
ไปเป็นหนุ่มเบาก็รอดเลยเด้อ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตตลอดปีครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นดังปรารถนาสามรอบนะครับ ความเจ็บใหญ่เลยความไข่ใหญ่นี่ครับมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตครับ หาเงินหาทองหามันหมานครับทำไรทำนาคให้ได้ผลได้กำไรกำไรหลายๆด้วยครับ นะครับ ยีหลาคำแพงใหญ่ขึ้นไปได้เป็นเจ้าคนนายคนให้ว่านอนสวนง่ายเด้อน้องลาคำแพงเอ้ยประธานนี่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับด้วยเอาจับช้างด้วยครับสามครั้งครับผม จับช้างครับอันนี้ ลอดท้องช้างต่อโชคต่อดวงครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเราไปนั่งข้างหน้าครับเดี๋ยวจะให้ช้างเคาะหัวให้ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวต้อง
เซ็ตเลย
มีขันห้าด้วยมีขันห้าด้วยเป็นพิธีเอาเดี๋ยวต้องที
กัปตันกลับหรือยัง
ทีละ ทีละคนนะครับ
คะน้องกัปตันยังอยู่
เอาข้อหัวให้หน่อย
กัปตันยังอยู่
ข้อหัวด้วย ออก
กัปตันยังอยู่
ออก ออก
นี่นะครับ
หัวให้ด้วยครับพ่อแม่น้องนะโอ้โหหลายเคาะเลยนะนี่
ตัวนี้
เดี๋ยวเราจะลอดท้องช้างนะคะ
ครับ
ทำไมหลาย
น้าสาวไปตักน้ำมาทางไหนนะ
ก็ไปเจอ
เล็ก
นี่ค่ะน้องกัปตันอยู่นี่ค่ะน้องกัปตันเห็นไหมคะเสื้อขาวนะคะ เจอแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะน้องกัปตันยังอยู่จ้า
โลกคนไทยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตตลอดปีครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นความปรารถนาหมดทุกคนสุขความเก็บยาอะไรความไข่ยามี เหตุการณ์เหตุงานอย่างไรประสบความสำเร็จนะครับไม่ต้องรีบครับเดินช้าๆก็ได้ครับของช้างเราใจดีนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวัง
โอไดยานคนจังหวัดสุรินทร์เดียวกัน
ครับผม มานี่ครับ
เป็น
มานี่
หัวป่ะหัวป่ะ
วันนี้น้องไม่มีงานค่ะ
เอาข้อหัวก่อนแล้วเอาแรงๆหน่อยคนสุรินทร์เราแรงๆหน่อยดิ
เอาอีกแล้วครับโอ้อีกแล้วนะครับโอ้โหหลายโป๊ะเลย
นะครับ
เอาแรงแรงแรง
อ๋อค่ะ
แกบอกว่าคนสุรินทร์ด้วยกันเคาะแรงจริงๆเลย
เอาแรงจริงๆ
ครับ
เลย
รอเรือนี่มาเต็ม
มาเต็มเลย
ครับพี่สาวคนสวยเรานะครับวันนี้
นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับเคาะเอฟเอ็นจน หัวสั่นหัวคอนไปเลยครับผม
นะครับ
ต่อไปพี่ยาวเร็วนะครับเป็นลามนะ
โลกคนไทยคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นดังปรารถนาหมด โลกคนไทยครับผม
แล้วนะครับ
ด้วย ด้วย
ไปไวๆนะหนูนะ
ช้างเคาะหัวให้คนนะครับ
เอาแรงๆหน่อยคนสวย
เออ
เจอคนสวยข้อใหญ่เลย ประมาณนั้นแหละ
ช้างตัวผู้นะ
ช้างบอกเจอคนสวยข้อใหญ่เลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะตักน้ำเป่าน้ำมนต์ให้
กลัวเหรอ อะไรนะ
สร้างน้ำกันและถ่าย
น้ำมนต์เอาไหม
กลัวก็ว่า
ไม่ไม่
ช้างมาจริงๆนะครับช้างมา
ไม่ขอแรงนะ อันนี้ช้างมาเยือนลุงพลนะครับ
ครับผม
ใส่หมวกกันหน้าเขาสิเห็นหัวล้านโอ้ยน้อง
โอ้ยเห็นหัวแห้ง
พี่น้องเขาได้สิหูจักใส่หมวกกันเขาสิเห็นหัวล้าน
ช้างมาค่ะองค์ปู่นะคะน้องช้างมาคารวะ
เดีเลยนะครับเวลาไม่กล้า
ลกยากินเองเลยเนาะ
เวลาเสือสีแดงเพิ่นไปตั้งน้ำอยู่ เดี๋ยวจะตักน้ำให้ช้างเป่าน้ำมนต์ให้ก่อน
อ๋อช้างป่าพลโอ้ มีป่าน้ำมนต์ด้วย
ไหนอยู่เมื่อกี้ลุงก็ โน่นลุงโน่นจ้ะลุงโน่นลุงโน่น
นี่แหละครับเขาเรียกว่าช้างไปไหนนะครับช้างมาบ้านลุงพลนะครับช้างไปไหนนะครับบ้านลุงพลเรียบร้อย
นี่นะครับก็เป็น
มานี่เลยครับผม นั่งลงนะครับ คนที่ลอดท้องช้างเมื่อกี้มานั่งข้างหน้าช้างหมดเลยครับเดี๋ยวเอาช้างบ่อน้ำมนต์ให้เลย เอาเร็ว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  ลุงพลครับบ่อน้ำมนต์ช้างด้วยไหมครับ
เขาจะทำแรงไหมอ่ะ
เขาจะฉีดฉีดน้ำ
เขาจะ
เขาฉีดแรงไหม
ก็ฉีดพอประมาณไม่ให้เปียกเยอะหรอกครับ เข้ามาเลยครับเอาทั้งไอ้กล้องยูทูบยูทูบได้เข้ามาเลยเดี๋ยวเป่าน้ำมนต์ให้เอามา เอานั่งนั่งครับ
จะพ่นน้ำ
ครับผมจะพ่นน้ำนะครับช้างเป่าน้ำมนต์ให้ครับ เอานั่งเลยลูกครับนั่งเลยครับเอาคุณยาย
เดี๋ยวเอามือ
กล้องอยู่ใกล้เดี๋ยวโดนน้ำค่ะ
กล้องบอก ใกล้ไม่ได้บอก
เขาโดนน้
อ่าเราเอากล้องถอยถอยดีกว่า
ำค่ะเดี๋ยวกล้องจะโดนน้ำเขาไม่ทำแรงหรอกเหรอไม่ทำแรงเหรอ แสดงว่าพ่นน้ำได้เนาะ
บนสูงบนสูง
โอ้สองสองร้อยแล้วค่ะ
เอา เอา
จะหลบ
โอ้
เขาเป่าน้ำมนต์ไงสิ
โอ้ ครับเป่าน้ำมนต์นะครับ
หลบมันเป็นยังไง
นี่นะครับ
สามครั้งเหรอคะ
สามครั้งครับบนสูง
กล้องโดนน้ำไม่ได้ กล้องห่าง
กลัวโดนกล้องครับตรงนี้ โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ร่มเย็นครับผม